ต่อไปคุณเกียรติ เหลืองขจรวิทย์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเกียรติ เหลืองขจรวิทย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคภูมิใจไทยมีเรื่องปรึกษาหารือ 2-3 เรื่องคือ เรื่องที่เกษตรกรต้องแบกรับภาระ เกี่ยวกับราคาปุ๋ยที่แพงและก็ มีจำนวนจำกัดไม่พออยากจะให้ฟื้นฟู โครงการปุ๋ยแห่งชาติขึ้นมาใหม่เพื่อให้เกษตรกรได้มีปุ๋ยที่ราคาถูกใช้และได้ทำการแข่งขันกับตลาดโลกได้พืชผลการเกษตรคือเป็นสิ่งที่สำคัญต่อตลาดโลกคืออยากให้เมืองไทยได้มีโอกาสได้แข่งขันกับเขาได้นะฮะแล้วก็เรื่องที่สองราคาน้ำมันซึ่งแพงและตอนนี้ก็แพงมากขึ้นมากขึ้นกระทบต่อทุกอาชีพนะไม่ว่าเกษตรกรหรือ คนใช้รถใช้ถนนทุกคนนะกระทบกันหมด อยากทราบว่าเมืองไทยเราเนี่ยมีบ่อน้ำมันอยู่หลายที่ลานกระบือกำแพงเพชรวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์แล้วก็อำเภอเมืองอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีทั้ง3ที่นี้เป็นแหล่งน้ำมันที่มีมากพอ ไม่ทราบว่าผลที่ได้มาเนี่ยคือใช้ในเมืองไทยกี่เปอร์เซ็นต์และทำไมราคาถึงแพงนะทั้งที่โรงกลั่นก็ของเมืองไทยก็มีก็อยากจะทราบเหตุผลนี้แล้วก็เรื่องที่3อีกเรื่องนะคือสหกรณ์การเช่าที่ดินนิคม ชัยบาดาลได้ทำการเช่าที่ดินกับ ป่าไม้ในจังหวัดลพบุรีไว้ประมาณ 390,000 ไร่ ครับตั้งแต่ปี 2530 ถึงปี 2560 ซึ่งหมดสัญญาไปแล้ว แล้วก็ 2518 ท่าน ทางนิคมสหกรณ์ก็ได้ทำหนังสือขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะทบทวนกับทางกรมป่าไม้จังหวัดลพบุรีคราวนี้ผลเป็นอย่างไรก็อยากจะขอทราบผลด้วยนะฮะว่าคือชาวไร่จะต้องทำไงต่อครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับต่อไป